จากยามาฮ่านะฮะเดี๋ยวเราย้ายไป TANNOY นะ รีบๆนะเดี๋ยว นะลูกค้ามานะฮะ นี่นะฮะ TANNOY นะ ย้าย สีแดง
แดงขวา
แดงทางขวานะฮะ รูบนนะฮะ
รูล่างก็ได้บนก็ได้สลับ ตัว
รูล่างแล้วกันเนาะ
รูล่าง
รูล่างทั้งคู่แดงทางขวานะ
แดงทางขวาเลย
สายเส้นเบลเลอร์เลยนะ เรียบร้อยครับ ชุดนี้เป็น TANNOY นะ TANNOY US USA ไม้สวยๆนะ
I know you told your friend you're not okay.
TANNOY
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ยอดลำโพงของ US นะ
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ฝั่งนี้ ดังไหม
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ฝั่งนี้หลุดแล้วมั้ง นะเดี๋ยวผมไปเช็คสายก่อนนะ สายครบปะ
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be
ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ center ไม่เกี่ยวนะ
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never
ต่อกันสดๆเลยนะนี่
I really hope that you
นี่นะฮะ
choose to stay through all.
TANNOY นะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Mercury นะ
why you never
นี่มองไม่เห็นด้วย
felt that way.
V เท่าไหร่
Trying to stay strong and fake
V4 นะ Mercury
until I look away.
นะ TANNOY Mercury V4
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
โอ้โห เสียงเบสกระแทกมาที
As you fade away.
As you
อ๋ออันนี้ VCI ก็เป็น center นะ
As you
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
เสียงนี่มัน กว้าง
as you fade away.
ฮะ ใช่ใช่ มันออกกระจายนะ แต่มันแน่นนะ
As you fade away. As you fade.
โอ้ มันลึกนะ ลึกอะไรนะ ลึกนะ โอ้ทำดี แต่หม้อแปลงเครื่องดูตูดลำโพงออกมานะ โอ้โห แต่ละตัวนะ
I know you told your friend you're not okay.
ใคร ที่ ไม่มี โอกาสได้มาฟังเสียงก็ลองฟังเสียงจากในคลิปดูนะฮะ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ผม ลองเสียงให้ฟังนะ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
มีสั่งได้นะฮะ ก็มีส่งนะ เดี๋ยวปักเบอร์โทร ไว้ให้นะฮะ ส่งได้นะ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ใครมาฟังด้วยตัวเองได้อยากให้มาฟังดีกว่าเนาะ แต่ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็เดี๋ยวเฮียแกส่งให้ โอ้โห ลองกับลำโพงเสียงนี้เลยพิน โอ้โห ร้องเพลงไทยบ้าง นี่ ลองกับซาวพินบ้าง <laughs> ลงเฟซบุ๊กเหรอฮะช็อต
เชื่อม
TikTok นะ นี่ฟัง sound พิณเพลงไทยบ้าง โอ้โหเสียง ฮะ เหรอ เอาไปฟังเพลงลูกทุ่งเหรอลำโพงเนี่ยนะ โอ้โห ซื้อลำโพงหลักหลายหลายหมื่นฟังเพลงลูกทุ่งเลยนะ สุดยอดนะฮะ ลูกค้าเฮียเนี่ย ไม่ธรรมดานะ สาวพินเดียวเลย ว่า นี่ TANNOY มาเลยก็ฟังเพลงนี้เลย ดูว่าไง ลงใน TikTok นะฮะ ว่า ช่องอะไรครับเฮีย ฮะ TikTok ช่องอะไรไหนเปิดหน้า TikTok ให้ดูเดี๋ยวเผื่อสมาชิกเขาอยากเข้าไปดูนะ
บอกเขาด้วยนะ
ใครที่ชอบดู TikTok นะเข้าไปดูที่ช่องเฮีย ถ่ายได้นาทีหนึ่ง
นาทีเดียว
นาทีเดียว เดี๋ยวผมถ่ายหน้าเพจให้เลย TikTok หน้าช่องเลยนะ อ๋อนี่เนี่ยนะ เดี๋ยวมองเห็นไหม ต้อง เห็นไหมต้องเข้ามาสักหน่อยตรงนี้ นี่นะ TikTok นะใครที่สนใจลำโพงเข้าไปดูได้เลยนะเนี่ย ชื่อว่าลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกานะฮะนี่คลอง5เนาะ อันนี้คือ TikTok นะฮะ นะ ใครที่อยากดู TikTok นะใครที่ชอบดู TikTok เนาะคลิปสั้นๆเนาะ นี่นะ โอ้คนติดตาม 4,000 4,800 เกือบ 5,000 เลย นะสุดยอดเยอะแยะเลยนะ มาดูได้นะ นี่ลำโพงมีอีกเยอะเลยนะโอ้เดี๋ยวลอง center ของตัวนี้หน่อยไหม นะ
เอาเพลงนี้เปล่า
แล้วเพลงนี้ก็ได้เนาะ ฮะ เดี๋ยวเราลอง center กันนะฮะ